ท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์เนี่ยมันก็แปลว่าเข้าไปท่องเที่ยวโดยไม่ไปเปลี่ยนแปลงอะไรมันมากนัก นี่โดยธรรมชาติถ้ามนุษย์เข้าไปมันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนนะแต่ว่าขึ้นอยู่กับคนที่จะเข้าไปว่า เขาจะรักษาสิ่งที่เขาเข้าไปใช้นะให้มันเปลี่ยนแปลงได้น้อยยังไง ทีนี้พอพอคนเรากินเหล้าหรือแอลกอฮอล์เข้าไปเนี่ย มันก็ มันจะโดยธรรมชาติอ่ะไม่มีใครฝืนได้เมาเลือดเข้าไปแอลกอฮอล์มีเลือดมีแอลกอฮอล์แล้วเนี่ยมันก็จะ สนุกเกินเกินปกติ แล้วก็อาจจะทำให้บางครั้งขาดสติได้เพราะว่า กินเข้าไปเยอะเกินก็อาจจะส่งเสียงดังรบกวนคนอื่นบ้างอะไรเงี้ย ก็หลายๆอย่างอาจจะ มีทะเลาะวิวาทด้วย โอ้อันนี้เยอะนะเพราะว่า ผมอยู่ประจวบแล้วก็อยู่ในเครือข่ายที่ต้องต้องไปเก็บขยะตามชายหาดด้วย ยังไม่มีเช้าไหนเลยตื่นขึ้นมาแล้วชายหาดไม่มีขยะมันก็จะมีทุกวัน ขวดเบียร์ แก้วแตกอะไรอย่างเงี้ย ก็ก็ไม่รู้ทำไมว่ากินแล้วต้องโยนลงไปในน้ำให้มันแตก <laughs> ก็ทำไมไม่เก็บกลับบ้านไปอะไรก็ คนที่มาเดินบางทีก็มีมีเหยียบ แล้วก็ มีแผลมีอะไรก็ สามารถมีความสุขกับกับตัวเองโดยไม่ต้องพึ่งแอลกอฮอล์ได้เมื่อก่อนตอนผมยังยังอายุน้อยๆก็หาความสุขไม่เป็นก็ไปพึ่งพึ่งของพวกนี้แล้วคิดว่ามันสนุกแต่จริงๆแล้วมีมีหลายเรื่องมากจะเป็นเรื่องกีฬาหรือเอาเข้ามามา มารวมในการท่องเที่ยวมันก็ทำให้เรามีความสุขสนุกได้หรือจะไปกับเพื่อนในในคนที่กลุ่มที่ชอบเดียวกันอาจจะเป็นกลุ่มชอบถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยเราก็พากันไปเที่ยวมันก็สามารถมีความสุขได้โดยไม่ต้องพึ่งแอลกอฮอล์ ต้องหาก่อนว่าเราชอบอะไร อ่าแล้วก็ แล้วก็ก็ทำมันง่ายมาก <laughs> ครับ